การละครั้งหนึ่งไม่นานนัก มีเด็กชายคนหนึ่ง เขาเป็นคนที่ชอบเล่นโยนรับลูกบอลกับเพื่อนๆมาก เอารับนะ ฮึบ ได้แล้ว เด็กชายรับลูกบอลได้เก่งกว่าใครเพื่อน เด็กชายอาศัยอยู่กับพ่อของเขาสองคน ทุกครั้งที่พ่อของเขาว่าง เขาก็มักจะรบเร้าให้พ่อเล่นโยนลูกบอลกับเขาอยู่เสมอๆ ท่านพ่อเรามาเล่นโยนลูกบอลกันเถิดนะ
ได้สิ
ฮึบ สนุกจังเลย
พ่อก็สนุกเหมือนกัน วันนี้พอแค่นี้ก่อนเถิดนะ พ่อต้องไปทำงานแล้ว
ว่ากำลังสนุกเลยเชียวท่านพ่อ วันหลังเล่นกับข้าอีกนะครับ แม้จะเป็นช่วงเวลาที่มีความสุข แต่พ่อของเด็กชายก็มีความจำเป็นที่ต้องทำงานเพื่อหาเลี้ยงครอบครัว พ่อของเด็กชายหาเลี้ยงชีพด้วยการเปิดร้านอาหาร ซึ่งเป็นร้านเล็กๆข้างทาง แม้จะไม่ได้ร่ำรวย แต่ก็พอได้เงินส่งเสียให้เด็กชายได้เล่าเรียนหนังสือ ครัวเหินหาว หลายปีต่อมาเด็กชายก็ได้เติบโตขึ้นเป็นชายหนุ่ม จนเมื่อเล่าเรียนจนจบแล้ว เขาก็ได้ออกหางานทำ
ประกาศรับสมัครเสมียนบัญชีรายได้ดี น่าสนใจจังเลย งานท่าทางจะสบาย แถมยังได้เงินเดือนเยอะอีกด้วย
ชายหนุ่มได้ไปสมัครงานเป็นเสมียนบัญชีที่สำนักการเงินแห่งหนึ่ง แต่เมื่อได้ทำงานไปสักพัก เขาก็รู้สึกเบื่อและอึดอัด
ทำงานเสมียนเนี่ยมันเมื่อยสมองจังเลย วันๆเจอแต่ตัวเลขตัวหนังสือเยอะแยะไปหมด แถมการเป็นลูกจ้างคนอื่นนี่ก็แสนอึดอัด จะไปไหนมาไหนตามใจก็มิได้ ทำไมชีวิตของคนเราจึงต้องทนลำบากตรากตรำขนาดนี้ด้วยนะ แบบนี้คนเราจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไร เพื่อลำบากตรากตรำจนวันตายอย่างนั้นหรือ
วันหนึ่งชายหนุ่มได้บังเอิญเดินไปพบกับนักพูดปลุกพลังใจคนกำลังพูดปลุกกำลังใจผู้คนอยู่ที่ลานกลางเมือง
หากเราได้ทำงานที่เรารัก งานที่เราชอบ ชีวิตนี้จะเหมือนไม่ได้ทำงานอีกเลย
ด้วยความสงสัยชายหนุ่มจึงได้เอ่ยถามไปว่า
เหตุใดจึงเหมือนมิได้ทำงานล่ะ
ก็การที่เราได้ทำงานที่เรารัก แปลว่าได้ทำงานที่เราอยากทำอยู่แล้ว เราจึงมีความสุขที่ได้ทำ และเมื่อเราได้ทำงานอย่างมีความสุข เราจึงไม่รู้สึกว่าได้ทำงานอย่างไรล่ะ แถมยังช่วยทำให้เราทำผลงานออกมาได้อย่างมีคุณภาพ และมีผลลัพธ์ที่ดีอีกด้วย อะไรๆก็จะดีตามไปหมด
จริงด้วยสิ คนเราต้องได้ทำงานที่รัก ชีวิตจึงจะมีความสุขและมีความหมาย
เมื่อคิดได้ดังนั้นชายหนุ่มจึงตัดสินใจไปขอลาออกจากงาน
เท่าแก่ข้ามาขอลาออก อ้าวทำไมล่ะ เพิ่งมาทำงานได้มิเท่าไหร่เองมิใช่หรือ ข้ารู้สึกว่างานนี้คงไม่เหมาะกับข้า ข้าอยากออกไปแสวงหาทำงานที่ข้ารักจะดีกว่า เฮ้อ เด็กสมัยนี้เหตุใดพากันเป็นแบบนี้กันหมดนะ มิสู้งานเอาเสียเลย เดี๋ยวก็มาขอขึ้นเงินเดือน เดี๋ยวก็อยากลดเวลาทำงาน นี่ก็อยากไปแสวงหางานในฝันอีก เฮ้อ แล้วต่อไปจะยังมีใครทำงานกันอยู่ไหมเนี่ย
เมื่อเป็นเช่นนั้นชายหนุ่มจึงเลิกไปทำงานตั้งแต่นั้นมาเพื่อเสาะหางานที่เขาอยากทำพ่อของชายหนุ่มเห็นว่าเขาไม่ได้ไปทำงานมาหลายวันแล้วจึงได้เอ่ยถามด้วยความสงสัยว่า
อ้าวเหตุใดหมู่นี้มิเห็นเจ้าไปทำงานเลยล่ะ ข้าลาออกแล้วแหละท่านพ่อ ข้าว่าจะหางานใหม่ที่ข้ารักทำจะดีกว่า แล้วเจอหรือยังล่ะ งานที่เจ้ารัก ยังเลย งานอะไรก็ดูลำบากเหมือนกันหมดมิเห็นมีงานอะไรที่น่าทำที่ทำแล้วดูจะมีความสุขเลย อย่างนั้นเรามาช่วยกันทำร้านอาหารนี่ดีไหมล่ะมิเอาหรอกท่านพ่อ งานร้านอาหารมันดูเชยและไม่มีอนาคตมิรู้ว่าจะทำไปทำไม ข้าเห็นท่านทำมาทั้งชีวิตก็ยังมิได้ร่ำรวยกับเขาเลย แถมยังน่าเบื่อกว่างานเสมียนที่ข้าเพิ่งลาออกมาเสียอีก
วันหนึ่งขณะที่ชายหนุ่มกำลังนั่งครุ่นคิดอยู่ที่ร้านอาหารอยู่นั้นก็ได้มีลูกค้าคนหนึ่งแต่งตัวท่าทางภูมิฐานเดินเข้ามาในร้าน
เท่าแก่เอาของดีๆแพงๆมาสัก2 ชามสิ ได้ครับ
ชายหนุ่มจำได้ว่าลูกค้าคนนี้แต่ก่อนก็ไม่เคยแต่งตัวดีอย่างนี้มาก่อนจึงได้เดินเข้าไปถามด้วยความสงสัยว่า
พี่ชาย เดี๋ยวนี้เหตุใดท่านดูท่าทางภูมิฐานจัง อ๋อ ก็เดี๋ยวนี้ข้ารวยแล้วน่ะสิ มันก็ต้องแต่งตัวให้สมฐานะ โอ้โห ข้าจำได้ว่าเพิ่งเห็นท่านเมื่อมินานนี้เอง ตอนนั้นท่านสารรูปมอซออย่างกับขอทาน แต่เดี๋ยวนี้ดูภูมิฐานขึ้นเป็นกองเลย ชมหรือด่าวะนั่น ท่านทำมาหากินอะไรอย่างนั้นหรือ ถึงได้ร่ำรวยรวดเร็วเช่นนี้ อ๋อ ข้าก็เล่นซื้อขายหลักทรัพย์น่ะสิ เดี๋ยวนี้เขากำลังนิยมกัน เจ้าไม่รู้จักหรอกหรือ ข้าก็พอได้ยินมาบ้างมินึกเลยว่าจะทำให้ร่ำรวยได้รวดเร็วเช่นนี้ แล้วมันยากหรือเปล่า มิยากหรอก แถมยังสบายอีกต่างหาก แค่ซื้อตอนจะขึ้น ขายตอนจะลง แค่นั้นเอง หากเจ้าสนใจ เดี๋ยวข้าช่วยสอนให้ก็ได้ ดีสิพี่ชาย ข้าเจอแล้ว นี่แหละ คืองานที่เหมาะสมกับข้า
หลังจากวันนั้นชายหนุ่มก็ตัดสินใจขอยืมเงินจากพ่อของเขาก้อนหนึ่งเพื่อไปลงทุนในการซื้อขายหลักทรัพย์ตามที่คนแนะนำ ซึ่งแรกๆก็เป็นไปได้ด้วยดี
งานนี้เป็นงานที่ดีจริงๆเลยมิต้องลำบากตรากตรำ แถมยังมีอิสระ มีเวลาเป็นของตัวเอง งานสบายๆ เงินดีๆ ก็มีอยู่ตั้งเยอะ แค่รู้จักเลือกชีวิตก็สุขสบายแล้ว
แม้การเล่นซื้อขายหลักทรัพย์จะเป็นงานที่สบายและดูโก้หรู แต่การลงทุนย่อมมีความเสี่ยง ยิ่งการลงทุนแบบเก็งกำไรที่มีความผันผวนสูง ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด
อ้าว ทำไมวันนี้เจ้าดูสีหน้าเป็นกังวลจัง ช่วงนี้หลักทรัพย์ราคาร่วงนะครับ
ช่วงไหนที่หลักทรัพย์ราคาตก ชายหนุ่มก็จะเป็นกังวลแทบกินไม่ได้ นอนไม่หลับ เฝ้ารอแต่เวลาที่ตลาดหลักทรัพย์จะเปิดในวันถัดไป เพื่อจะได้ไปซื้อขายแก้มืออีกครั้ง
เฮ้อ ไฉนตอนเราซื้อแล้ว ราคามันกลับตก แต่พอขายราคามันกลับขึ้นแบบนี้เรื่อยๆเลยนะ
จนสุดท้ายเงินที่นำไปลงทุนก็สูญไปจนหมด
วันนี้มิไปตลาดหลักทรัพย์หรอกหรือ ท่านพ่อ ข้าขอโทษท่านด้วย ข้าเอาเงินของท่านไปเล่นจนเสียจนหมดแล้วแหละ ข้าคงไม่มีปัญญาจะหาเงินมาใช้คืนท่านเป็นแน่มิเป็นไร เงินส่วนนั้นข้าตั้งใจจะเก็บเอาไว้ให้เจ้าทำทุนอยู่แล้วแหละ แต่ตอนนี้หมดแล้วนะ ว่าแต่เจ้าคิดจะทำอย่างไรต่อไปล่ะ ข้าเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันท่านพ่อ ข้ารู้สึกหมดไฟไปเสียแล้วแหละ เดี๋ยวนี้ข้ารู้สึกขยาดการลงทุนไปเลย จะกลับไปทำงานเป็นลูกจ้าง ก็อึดอัดมิเป็นอิสระ มิรู้ว่าจะทำอะไรต่อไปดีแล้ว เช่นนั้นก็มาทำงานที่ร้านอาหารด้วยกันสิ แต่ว่าข้าไม่ชอบทำงานร้านอาหารนี่นะ มันเป็นงานที่ซ้ำซากจำเจอย่างน้อยก็ทำไปก่อนเถิด พอได้เงินซื้อข้าวกิน ยุคนี้เงินไม่ได้หาได้ง่ายๆเหมือนก่อน อะไรที่ทำแล้วได้เงิน ก็ทำไปก่อนเถิด
เมื่อไม่รู้จะทำอะไรที่ดีกว่านี้ ชายหนุ่มจึงจำต้องยอมมาช่วยพ่อของเขาทำร้านอาหาร ซึ่งเป็นงานที่เขาไม่ชอบเลย ทุกวันเขาจึงทำงานด้วยความเบื่อหน่าย อย่างสังกตายไปวันๆ ไร้ความกระตือรือร้น เย็นวันหนึ่งขณะที่เขากำลังจะปิดร้าน
เดี๋ยววันนี้พ่อว่าจะไปทำธุระในเมืองฝากเจ้าปิดร้านให้ด้วยนะได้ครับท่านพ่อ
เมื่อชายหนุ่มเก็บของเสร็จแล้วเขาก็นั่งครุ่นคิดอยู่ที่หน้าร้าน ขณะนั้นก็ได้มีนักพรตผู้หนึ่งเดินผ่านมา นักพรตผู้นั้นคือเฉินกุ้ยเซียงนั่นเอง เมื่อชายหนุ่มเห็นเฉินกุ้ยเซียง จึงได้เข้าไปถามว่า
ท่านนักพรต ข้าได้ยินมาว่าท่านมีปัญญายุทธสูงส่งท่านช่วยไขข้อข้องใจให้แก่ข้าน้อยสักหน่อยจะได้หรือไม่
มีเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจอันใดอย่างนั้นหรือ
ข้าเคยได้ยินมาว่าหากเราได้ทำงานที่เรารักจะเหมือนว่าเราไม่ได้ทำงานอีกเลยเป็นอย่างนั้นจริงๆหรือ
ถูกต้องแล้วเพราะความรู้สึกลำบากนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับงานแต่ขึ้นอยู่กับความอยากทำหากเป็นสิ่งที่เราอยากทำแม้ให้ปีนเขาสูงก็ยังมิรู้สึกว่าลำบาก
แล้วคนเราจะสามารถได้ทำงานที่รักงานที่ชอบได้จริงๆอย่างนั้นหรือ
ย่อมได้อยู่แล้ว
หากเป็นเช่นนั้นแล้วใครจะอยากทำงานที่ลำบากล่ะใครๆก็อยากทำงานที่สบายกันทั้งนั้นมิใช่หรือ
ถูกต้องแล้วเราจะได้สิ่งที่คู่ควรตามศักยภาพของเรามิใช่แค่เราใฝ่ฝันบางงานที่เราอยากทำหากมีคนที่ทำได้ดีกว่าก็ย่อมได้งานนั้นไป
เช่นนั้นคำพูดที่ว่าหากได้ทำงานที่รักแล้วชีวิตจะมีความสุขก็เป็นแค่คำพูดประโลมโลกเท่านั้นเพราะน้อยคนนักที่จะมีโอกาสเป็นเช่นนั้นได้เราจึงเห็นแต่ผู้คนที่ต้องทำงานลำบากตรากตรำเพราะไม่มีทางเลือกอยู่เต็มไปหมด
พ่อหนุ่มเจ้าเข้าใจผิดแล้วแม้เรามิอาจเลือกงานที่ปรารถนาได้แต่ก็มิได้หมายความว่าเราจะมิสามารถได้ทำงานที่ชอบ
เช่นนั้นหากเราต้องทนทำงานที่มิชอบเพราะเลือกมิได้ล่ะจะให้ฝืนใจชอบงานที่ทำเอาอย่างนั้นหรือ
หากมิอาจเลือกงานที่ชอบได้ก็จงทำให้งานที่มิชอบกลายเป็นงานที่ชอบ เมื่อพูดจบเฉินกุ้ยเซียงก็เดินจากไป
นักพรตพูดอะไรก็มิรู้งานที่เรามิชอบมันจะกลายเป็นงานที่เราชอบไปได้อย่างไร
เช้าวันต่อมาชายหนุ่มก็ได้มาช่วยงานพ่อของเขาที่ร้านอาหารเหมือนอย่างเคยพ่อของชายหนุ่มได้เรียกให้เขามาช่วยขนของที่ซื้อมาจากตลาดไปไว้ในร้าน
มาช่วยขนของที่ซื้อมาเข้าร้านหน่อยเร็ว
แต่ด้วยความขี้เกียจชายหนุ่มจึงได้ตะโกนบอกกับพ่อของเขาว่า
ท่านพ่อเดินไปเดินมาหลายรอบมันเหนื่อยท่านโยนมาให้ข้าเลยก็แล้วกันข้าจะคอยรับอยู่ที่นี่เอาอย่างนั้นเลยหรือ
เมื่อเป็นเช่นนั้นพ่อของชายหนุ่มจึงได้โยนของที่ซื้อมาไปให้ชายหนุ่มซึ่งเขาก็รับไว้ได้อย่างแม่นยำ
เห็นไหมล่ะท่านพ่อ งานเสร็จเร็วขึ้นเป็นกองเลย แบบนี้ก็สนุกดีแฮะ พอได้แก้เบื่อ พอได้มีสีสันในชีวิตบ้าง
ตั้งแต่นั้นมาไม่ว่าจะทำอะไรชายหนุ่มก็จะให้พ่อของเขาโยนให้อยู่เสมอ
เอาชามพวกนี้ไปล้างหน่อยนะ โยนมาเลยท่านพ่อ เอาสูงๆเลย ข้ารับได้สบายมาก
ชายหนุ่มสามารถรับได้อย่างแม่นยำเหมือนเช่นเคย พอดีมีลูกค้าคนหนึ่งที่กำลังนั่งกินอาหารอยู่ในร้านได้เห็นสิ่งที่พ่อลูกทำก็รู้สึกทึ่งและนึกสนุกด้วยจึงได้เอ่ยขึ้นมาว่า
โอ้โห สุดยอดไปเลย เอาอย่างนี้ ข้าขอสั่งผัดผักบุ้งไฟแดงจานหนึ่ง แต่ขอเสิร์ฟแบบลอยฟ้าเหมือนเมื่อตะกี้นะ ได้เลยครับ สบายมาก
และแล้วชายหนุ่มก็สามารถรับจานอาหารที่ลูกค้าสั่งมาเสิร์ฟลงโต๊ะได้อย่างสวยงาม บรรดาลูกค้าคนอื่นๆที่อยู่ในร้านเมื่อได้เห็นก็ต่างอยากเอาอย่างมั่งจึงพากันสั่งอาหารและให้เสิร์ฟแบบลอยฟ้ากันทุกโต๊ะ
ข้าขอเอาแบบโต๊ะนั้นมั่งที่หนึ่งนะ ข้าก็ด้วย ได้เลยครับ
วันนั้นชายหนุ่มรู้สึกสนุกสนานกับการทำงานอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเลย
จริงๆแล้วงานที่น่าเบื่อก็ทำให้กลายเป็นงานที่สนุกได้เหมือนกันนี่นะ
ดุจดั่งสายลมแห่งปัญญาได้พัดผ่านเข้ามา พลันชายหนุ่มก็หวนคิดถึงคำพูดที่นักพรตเฉินกุ้ยเซียงเคยกล่าวไว้
ข้าเข้าใจแล้ว เป็นอย่างที่ท่านนักพรตกล่าวไว้จริงๆด้วย งานที่เรามิชอบก็สามารถทำให้กลายเป็นงานที่ชอบได้ เพียงเรารู้จักปรับเปลี่ยน เติมแต่งสิ่งที่เราชอบเข้าไป ก็ทำให้งานที่น่าเบื่อกลับกลายเป็นงานที่สนุก กลายเป็นงานที่เราชอบขึ้นมาได้ กินข้าวร้านนี้เพลินดีจริงๆ ทั้งอร่อยทั้งได้ลุ้น ฮ่าฮ่าใช่ใช่
ตั้งแต่นั้นมาร้านอาหารของชายหนุ่มและพ่อของเขาก็กลายเป็นที่เลื่องลือไปทั่วเมืองและขายดีขึ้นเป็นเทน้ำเทท่าเพราะผู้คนต่างอยากมาดูการเสิร์ฟอาหารแบบพิสดารที่ไม่เหมือนใคร
นี่ไงถึงแล้วร้านครัวเหินหาวที่เราตามหา เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าใช่ ก็ดูจากการเสิร์ฟอาหารของเขาสิ
ในที่สุดชายหนุ่มก็ได้ค้นพบและได้ทำงานที่เขารักงานที่ทำแล้วมีความสุขจนรู้สึกเหมือนกับว่าไม่ได้ทำงานเลยอย่างที่เขาใฝ่ฝันหา ปัญญายุทธ์จากเรื่องนี้ หากสิ่งที่เราตามหานั้นหาได้ยาก หรือเกิดขึ้นได้ยาก หรืออาจไม่มีอยู่จริง เราก็ควรสร้างสิ่งนั้นขึ้นมาด้วยตัวของเราเอง คนเรานั้นคงไม่มีใครที่อยากจะทำงานที่ลำบาก ต่างก็อยากทำงานที่สบาย งานที่รัก งานที่ชอบกันทั้งนั้น แต่ก็คงไม่มีทางที่ทุกคนจะทำเช่นนั้นได้ เพราะศักยภาพและความจำเป็นของแต่ละคนนั้นต่างกัน แต่แม้จะเลือกทำงานที่ชอบไม่ได้ ก็ใช่ว่าชีวิตจะต้องดำเนินไปอย่างไร้ความสุข ไร้ความหวัง เพียงเรารู้จักปรับเปลี่ยน แต่งเติมสีสันให้กับงานที่ทำ ให้เป็นไปอย่างที่เราชอบและรู้สึกสนุก ก็สามารถทำให้เรามีพลังและรู้สึกมีความหมายที่จะตื่นขึ้นมาทำงานในทุกๆวันได้ อยากมีความคิดที่แกร่งกล้า ต้องฝึกปรือปัญญายุทธ์ โปรดกดติดตาม YouTube ปัญญายุทธ์ และ Facebook ปัญญายุทธ์ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อน
โอ้โห สุดยอดจริงๆเลย ฝีมือโยนลูกบอลของท่าน เยี่ยมยุทธสมดังฉายา ฝ่ามือเมคา แต่ว่าเดี๋ยวนี้ท่านเลิกเดินตามความฝันที่จะเป็นนักกีฬาประจำเมืองแล้วอย่างนั้นหรือ ข้าเลิกเพ้อฝันเรื่องนั้นแล้วแหละ ความฝันที่ไม่รู้ว่าจะเดินไปถึงหรือเปล่า สู้ตั้งหน้าตั้งตาทำมาหากินจะดีกว่า ทำมาหากินทำร้านอาหารนั่นน่ะหรือ ไหนท่านเคยบอกว่าไม่ชอบทำร้านอาหารไม่ใช่หรือ เดี๋ยวนี้ข้ามีลูกแล้ว จะเอาแต่เรื่องมาก เลือกโน่นเลือกนี่ เลือกงานอีกไม่ได้แล้วแหละ อะไรที่ทำแล้วได้เงินก็ต้องคว้าไว้ก่อน มีลูกมันจำเป็นต้องใช้เงินขนาดนั้นเชียวหรือ สมัยเราลำบากมามาก ข้าก็ไม่อยากให้ลูกต้องอดอยากเหมือนข้า อยากให้มีโอกาสได้เล่าเรียน อีกอย่างข้าอยากจะเก็บเงินให้ได้สักก้อน เพื่อตอนลูกเรียนจบจะได้ให้เขาไว้ใช้ทำทุนในการเผชิญชีวิต ลูกชายของท่านช่างโชคดีเหลือเกินที่มีพ่อดีๆอย่างท่าน
ปัญญายุทธ ชุดช่วยคน ให้ได้หลุดพ้น ความทุกข์เข็น ปลุกปลอบใจ ให้ร่มเย็น ให้ได้มองเห็น ความเป็นจริง